Yo yo hello สวัสดีทุกคนนะคะมาพบกับ LGR Let's Get Rich Online อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเกม Mir โฟร์ นะคะทุกคนเออ ก็เจ้าตัวเกมเนี้ยมันสามารถทำเงินให้เราได้เออเกริ่นหัวข้อมาแบบนี้ก่อน แต่บอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวเกมเนี้ยจะทำเงินได้มันก็ค่อนข้างมีเงื่อนไขนิดนึงนะก็คือเพื่อนๆอาจจะต้องเล่นเกมให้ถึงเลเวล สี่สิบ ก่อนนั่นเองนะถึงจะสามารถเปิดตลาดซื้อขายภายในเกมได้เนาะแล้วเราจะสามารถเอาไอเทมในเกมเนี่ยเอาไปขายในตลาดแล้วก็แลกเป็นเงินนั่นเอง อ่ะสำหรับใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้มาอยู่แล้วนะก็ ถือว่าไม่ยากนะ ซึ่งเจ้าตัวเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งใน พี ซี นะก็คือเล่นผ่าน Steam นะหรือว่าโหลดลง Windows เลยก็ได้นะหรือใครที่เป็นสายมือถือนะก็เล่นได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store หรือ Galaxy Store นะก็ถือว่ารองรับทุกแพลตฟอร์ม อ่า ไอเจ้าตัว Mir โฟร์ เนี่ยเปิดให้เล่นเมื่อวานนะทุกคนก็วันที่ ยี่สิบหก นะเขาเปิดตัวเต็มมาก่อนหน้านี้เขาจะเป็นอ่า closed beta เนาะเออแต่ว่า closed beta เนี่ยก็เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะว่าจะเวลช้ากว่าคนอื่นนะเพราะว่าเขาก็จะ reset ใหม่หมดเลยก็คือเริ่มเล่นพร้อมๆกันเวลหนึ่งเนี่ยเมื่อวานพร้อมๆกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเจ้าตัวเกมนี้เนาะอ่ะนี่ เล่นได้ทุกที่เขาว่าอย่างนั้นนะ เออแล้วก็เกมเนี้ย สามารถอ่ะ เล่นเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะในเกมก็ถือว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษหรือว่าไม่ค่อยเก่งอังกฤษเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะเล่นได้แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูสเปคขั้นต่ำดีกว่านะสเปคก็คือเล่นใน Windows นะใครที่เล่น MacBook ก็ น่าจะเล่นไม่ได้นะคะทุกคนเออก็ไปเล่นในมือถือแทนละกันเนาะอืม อ่ะโอเคเดี๋ยวดูสเปคขั้นต่ำจะเป็น Core ไอ ห้า ห้าสองศูนย์ ยู นะ แต่สเปคที่เขาแนะนำเนี่ย recommend อ่า system เนี่ยก็คืออ่า Core ไอ ห้า หกสองศูนย์ ยู นะ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แรม สิบหก แล้วก็แนะนำเป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ ห้าเก้าห้าศูนย์ หรือว่าเป็น เอ เอ็ม ดี เนาะก็จะเป็น Radeon ห้าหกศูนย์ นั่นเองที่เขาแนะนำนะแล้วก็จะเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะสำหรับใครที่เล่นใน Windows สิบเอ็ด อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่าเนาะเออ โอเคแล้วก็ขนาดของเกมนะประมาณสิบกิกนะถือว่าไม่เยอะนะทุกคนถือว่าไม่เยอะนะอ่ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับในส่วนของมือถืออ่าแนะนำเป็นตั้งแต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะแล้วก็ส่วน Android ก็จะ Samsung Galaxy เอส เจ็ด หรือว่า Snapdragon แปดสองศูนย์ ขึ้นไปนะก็จะเล่นได้สบายๆไม่แหลกเครื่องไม่ค่อยร้อนอะไรประมาณนี้นะอ่ะประมาณนี้นะทุกคนก็มาดูกันได้ว่า เขาต้องการ โอ เอส เท่าไหร่ หรือว่า iOS เท่าไหร่อ่ะประมาณนี้ โอเค ในส่วนของเกมบ้างดีกว่าเนาะ ในส่วนของเกมเนี่ยก็จะเป็น quest มากกว่า แล้วก็เราสามารถเลือกตัวละครหลักในการเล่นของเราได้นะ ก็จะมีอยู่หลายคลาสเลยนะ อ่ะ มีสี่คลาส ก็คือคลาสแรกจะเป็นนักรบนะ ก็จะเป็นแบบ swordman อะไรประมาณนี้นะ เออ ส่วนคลาสที่สองเนี่ยจะเป็นคลาสเวทนะ คาถาเวทนะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยจะเป็น อ่า ดาบนะ ดาบเวท อ่า ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น อ่า เจ้าตัวกระบองนะ จะเป็นกระบอง กระบองยาวแบบนี้ เพื่อนๆสามารถดูเอฟเฟกต์ตอนสร้างตัวละครหน้าเกมได้นะ มันจะมีให้ดูอยู่นะว่าแต่ละตัวเนี่ยโจมตีมันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่า Mir โฟร์ NFT กัน กันก่อนเนาะ เออ เขายังไม่เปิดนะ เขาบอกว่าเขาจะเปิด September ก็คือเดือนหน้าเนาะ เออ เดือนกันยาเนี่ยเขาก็จะเปิดในส่วนของตลาดนะ เพราะว่าเปิดมาประมาณหนึ่งวันสองวันเนี่ย ผู้เล่นก็เวลสามสิบกันแล้วเนาะ เขาก็น่าจะคาดการณ์ไว้แล้วแหละว่าเดือนหน้าเนี่ยเขาจะต้องเปิดตลาด เพราะว่าผู้เล่นอาจจะต้องเล่นถึงเวลสี่สิบ เออ ที่เราจะเอามาแลกเปลี่ยนเงินกันเนาะ เออ แล้วลืมบอกไปว่าโทเค็นที่เขาเรียกในเกมเนี่ยชื่อว่าดาโคนะ นี่เจ้าตัวเหรียญดาโคตัวนี้ นี่เลย อ่ะ วิธีที่เราจะเอาเงินออกเนี่ยก็คือเราจะต้องหาเจ้าตัว Dark Steel เนี่ยในเกม อ่ะ เราก็ต้องทำ quest เรื่อยๆ หรือจะมี quest อะไรให้เราทำนั่นแหละ เราก็เอามาทาน transfer เป็นเหรียญดาโคเนาะ จากนั้น อ่ะ เหรียญดาโคในเกมเราก็โอนออกมาที่ WEMIX อ่ะ เขาก็จะมีกระเป๋า WEMIX Wallet นะ ซึ่งจะเป็นกระเป๋าที่เกมเขาสร้างขึ้นมาเนาะ เออ เราก็โหลด WEMIX Wallet มาแล้วก็เชื่อมต่อเนาะ แลกเป็น WEMIX Credit จากนั้นก็เอาไปโยนลงในตลาด WEMIX นะ นี่น่าจะเป็นตลาดกลางอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถ transfer เอาออกไปเป็นคริปโตเคอเรนซีได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub นะ หรือว่า Biki นะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้สอง สองตัวนี้เท่าไหร่ ในอนาคตเขาก็อาจจะมีตัวอื่นเข้ามานะคะ ก็ต้องรอดู แต่ว่าเราสามารถเอาออกได้แน่นอนนะ เหรียญ เออ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอ่ะต้องไปฟาร์มก่อนทุกคน ฟาร์มให้ถึงเวลสี่สิบก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเชื่อมพวก WEMIX Wallet อะไรให้เพื่อนๆดูอีก อีกคลิปหนึ่งละกันเนาะ เออ เดี๋ยวต้องขอตัวไปนั่งฟาร์มก่อน อ่าเห็นปะเนี่ยก็หนึ่งดาโคแลกได้หนึ่งแสน ดี เอส นะก็ประมาณนี้ เนี่ยในตัวเกมมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนเออก็จะ น่าเล่นอะภาพสวยเดี๋ยวจะให้ดูในเกมด้วยละกัน ว่า แนวไหนเขาก็จะมีสอนเนี่ยเห็นปะ สอนแลกเหรียญดาโคนะ Exchange ดาโคไปเป็นเหรียญอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะ นี่ เขาก็มีสอนหมดนะไม่น่ายากเกินไปนะทุกคนเออก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะไปกด subscribe ช่องนี้ด้วยละกันเนาะจะเป็นช่องของเรานี่แหละแต่เป็นช่องเกี่ยวกับแบบพวกเล่นเกมนะไม่ได้เป็นช่ไอช่องเกี่ยวกับ NFT เนาะแต่ว่าช่องนี้มันแบบมีปัญหานิดนึงเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดติดตามช่องนี้ไว้นะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะก็จะแบบมี stream ด้วยมีลงเกมด้วยแต่ในอนาคตไม่แน่นะเราก็อาจจะย้ายไปอยู่ช่องนู้นนะก็คือช่องนี้แหละเออช่องเนี้ยเป็นช่องหลักก็ ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามหน่อยละกันเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเพื่อนๆว่ามันมีอะไรน่าสนใจน่าเล่นภาพสวยแบบไหนไปดูกัน อ่ะโอเคทุกคน เราเข้ามาอยู่ หน้าเกมเรียบร้อยแล้วแต่แบบคนเล่นเยอะมากเซิร์ฟเต็มนะเดี๋ยว เข้าไปในเกมแล้วมาเจอกันอีกทีนะ โอเคก็เข้ามาในเกมแล้วนะมันจะแบบหน้าตาประมาณนี้ก่อน ก่อนที่มันจะไปเล่นเนี่ยเราต้องสร้างตัวละครตรงนี้ใช่ปะ ที่บอกก็มีคลาสนักรบ นี่ skill โจมตีมันก็จะประมาณนี้นะที่บอกให้มาดู gameplay ได้ว่าโจมตีจะเป็นแบบไหน อ่าเพื่อนก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้ เออก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนคลาส พ่อมดเนี่ย ก็จะเป็นสาย mage นะ ประมาณนี้ skill โจมตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อันนี้จะเป็นนักดาบ นักดาบเนี่ยเหมือนจะ skill มันไม่ได้รอบตัวนะมันจะแบบ skill แค่ข้างหน้าเห็นปะเนี่ยเนี่ยมันจะพุ่งไปแค่ข้างหน้า เออ แล้วก็อันนี้สายกระบองจึ๊บ เออก็เท่นะอันเนี้ยโหเท่เลย แจ่ม อ่ะ สำหรับใครที่จะเล่นแบบอย่างจะเล่นกระบองเนี่ยตัวผู้หญิงอย่างเงี้ยก็คือไม่มีนะ ถ้าใครจะเล่นตัวผู้หญิงก็ต้องเล่นได้แค่สอง สองตัวนี้ ก็คือตัว ตัวดาบ กับตัว อ่าคาถา แล้วก็ใครที่จะเล่นผู้ชายก็ต้องเล่น วอริโอ นักรบกับกระบองเท่านั้นเนาะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ สมมติว่าเราเลือกอันนี้ ก็ยังจะสามารถปรับแต่งผมได้นะทุกคนเนี่ย ซูมเข้าไปดูได้ แต่งสีตา สีผม ทรงผมได้หมดเลยนะ ในส่วนตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบดี ดีเลย อ่า สีตาก็เปลี่ยนได้นะ สีผม อันนี้จะเป็นโดยรวม ก็เพื่อนๆสามารถมาตั้งตรงนี้ได้นะ อ่ะ จึ๊บจึ๊บเฉดสีก็เปลี่ยนได้หมดเลย ปึ๊บ แล้วก็ชุดนะ ในส่วนของชุดเนี่ยเรายังปรับอะไรไม่ได้นะ นอกจากปรับสี นี่ ปรับสี เฉดสี สีหลักสีรองอย่างนี้ เออ ก็ถือว่าเฟี้ยวอะ เฟี้ยวเฟี้ยว ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ชุดอันนี้นะ น่าจะต้องไปไปทำ quest หรือว่าอัพ อัพคลาส อัพเลเวลในเกมนะ เราถึงจะปลดล็อกเจ้าพวกชุดสองชุดนี้ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเริ่มต้นเกมไปก่อน เราก็สามารถสร้างตัวละครได้เลย แต่เราจะไม่สร้างนะ เพราะว่าเรามีตัวอยู่แล้ว เออ ปึ๊บ ไป จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวไปดูในเกมว่าภาพมันจะสวยจริงหรือเปล่า อันนี้เล่นในคอมนะทุกคน ใครที่เล่นในมือถือก็สวยไม่แพ้กัน อ่ะ นี่ภาษาไทย ปึ๊บ ก็จะเป็น quest ประมาณเนี้ย ปึ๊บ อ่า อย่างนี้
필살기는
ไม่ยากนะทุกคน ไม่ยาก เล่นไม่ยาก ปึ๊บ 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 มาฝึก มาฝึก อ่า ปึ๊บ
잘했네. 자네도 알 완 습득한 무기는 다시 한번 사용해보도록.
ก็ประมาณนี้แหละเนาะ การเล่นก็คือทำ quest ซึ่งเราอ่ะเพิ่งเล่น ก็เวลแบบกำลังเวลสี่ <laughs> ต้องมาปั่นเวลให้เวลสี่สิบ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนดูนะ ในการเชื่อมพวกกระเป๋าอะไรต่างๆเนาะ เออ ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปปั่นเวลก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน see you อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ มีอะไรพูดคุยกันที่คอมเมนต์ได้นะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย